หากฉันทำร้ายจิตใจผู้ใดก็ตามโปรดให้ฉันกล้าจะกล่าวคำขอโทษ หากผู้ใดก็ตามทำร้ายจิตใจ ฉันโปรดให้ฉันกล้าที่จะยกโทษให้แก่เขา ในโลกที่หมุนเร็วด้วยอารมณ์และถ้อยคำ บางครั้งคำพูดสั้นๆ ก็ทิ่มแทงลึกกว่ามีดคมเราทุกคนต่างเคยทั้ง เป็นผู้ทำร้าย และผู้ถูกทำร้าย ในเสี้ยววินาทีที่หลงลืมว่าหัวใจของคนอื่นก็เปราะบางไม่ต่างจากของเราเอง แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์ ไม่ใช่เพียงสติปัญญาหากคือความสามารถที่จะขอโทษและให้อภัย อัลลอฮ์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า มากกว่า วันกอซิมินันคออยตะวันอาฟีนะอานินาซิวันลอฮุยุฮิบอบุลอมุซินีนอ และบรรดาผู้ที่ระงับความโกรธ และให้อภัยแก่ผู้คนและอัลลอฮ์ทรงรักผู้ทำความดีทั้งหลาย ซูเราะห์ อาลีอิมรอนอายะที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถ้อยคำนี้เตือนเราว่า การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ ผู้ที่สามารถกลืนความโกรธไว้ในอก คือผู้ที่ชนะตัวเองก่อนจะชนะผู้อื่น และในอีกหะดีษหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดกล่าวว่า มากกว่า ผู้ใดไม่เมตตาผู้อื่นอัลลอฮ์จะไม่เมตตาผู้นั้น บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม เมตตาไม่ได้หมายถึงการเอออหรือยอมทุกอย่างแต่หมายถึงการวางใจให้นิ่งแม้ถูกกระทบเพราะหัวใจที่มีเมตตาจะรู้ว่า การให้อภัยคือทางรอดของจิตใจ การกล้าขอโทษคือการยอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์ที่ผิดพลาดได้ อัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่กลับตัวเพราะในความผิดนั้นมีบทเรียนและในคำขอโทษนั้นมีเกียรติ มากกว่า อินนัลลอฮะยุฮิบอบุตอตาวาบีน แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่กลับเนื้อกลับตัว ซูเราะห์อัลบากอเราะห์อายะ สองร้อยยี่สิบสอง เมื่อเรากล้าพูดคำว่า ขอโทษ เราไม่ได้เสียศักดิ์ศรีแต่เรากำลังปลดปล่อยหัวใจให้พ้นจากพันธนาการของอีโก้ เพราะศักดิ์ศรีที่แท้จริงคือการรู้จัก ก้มหัวต่อความจริง ในทางกลับกันการให้อภัยคือการชนะอารมณ์ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายคู่ควรแต่เพราะเราต้องการให้หัวใจของเราสงบ ไม่มีภาระของความเกลียดพ่วงไว้บนบ่า กุรอานระบุว่า มากกว่า การปรองดีย่อมดีกว่า อันกุรอานซูเราะห์อันนิสาอสี่ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในบางครั้งการให้อภัยไม่ได้ทำให้อดีตลืมเลือน แต่ทำให้เรามีพื้นที่ใหม่สำหรับความสงบที่อัลเลาะห์ประทาน ฉันเคยเห็นผู้คนมากมายที่รักษาศักดิ์ศรีไว้ด้วยความเงียบ แต่ปล่อยให้ความโกรธกัดกินจากข้างใน เหมือนเหล็กที่ขึ้นสนิมยิ่งหนายิ่งหนักและยิ่งผุพังไปเรื่อยๆ แต่หัวใจที่กล้าขอโทษและให้อภัย ย่อมเบาเหมือนเหล็กที่ผ่านไฟถูกหลอมให้แข็งแต่ยังส่องแสงได้ การกล่าวคำว่า อัสสลามุอะลัยกุม ขอความสันติจงมีแด่ท่าน และการตอบว่า วะอะลัยกุมุสสลาม และความสันติจงมีแด่ท่านเช่นกัน ไม่ใช่เพียงมารยาทของลิ้นแต่คือสัญญาแห่งหัวใจว่าเราจะไม่ทำร้ายกันอีก ดังนั้นหากฉันเคยทำร้ายใจผู้ใดโดยรู้หรือไม่รู้ ขอให้อัลลอฮ์ทรงประทานความกล้าแก่ฉันที่จะเอ่ยคำ อัตตักฟิรุลลอฮ์ ฉันขออภัยต่ออัลลอฮ์และขอโทษต่อมนุษย์ด้วยใจจริง และหากใครก็ตามเคยทำร้ายฉันขอให้อัลลอฮ์ทรงประทานหัวใจที่อภัยได้โดยไม่ต้องรอคำขอโทษ เพราะแท้จริงการให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองก่อนใคร อัลเลาะห์ตรัสว่า มากกว่า ฟามันอาฟาวะอัสอละฮะฟะอันรูฮูอาลันลอ ผู้ใดให้อภัยและไกล่เกลี่ยคืนดีกัน ผลตอบแทนของเขาอยู่ที่อัลเลาะห์ ซูเราะห์ อัชชูรออายะที่ สี่สิบ เมื่อชีวิตยังเดินอยู่บนทางแห่งความผิดพลาดและการเรียนรู้ ขอให้เรามีหัวใจที่กล้าพูด ขอโทษ และให้อภัย เพราะสองคำนี้คือบันไดที่นำหัวใจกลับไปสู่อัลเลาะห์ อินชาอัลลอฮ์ จงให้อภัยเหมือนที่ท่านอยากได้รับการให้อภัย และจงกล่าวคำดีคำดีหรือจงเงียบ หะดีษบันทึกโดยบุคอรี